สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง F E M Channel นะคะ
ในช่วง
ฝ้ายน้อย วันนี้นะคะฝ้ายก็จะมารีวิวสลามแต่ว่าฝ้ายไม่มีกระปุกใส่นะ อันนี้ฝ้ายก็ทำเองมากับมือดูนะคะ นะคะนี่ เป็นสีรวงตาที่ทำกับน้องอายนะคะ ฝ้ายก็เอามาใส่กระปุกเกี๊ยวกุ้งนะ เราก็มาลองดูกันเลย ว่าติดกระปุกหรือเปล่า มันไม่ติดฝาด้วยนะเนี่ยทุกคน โอ้ยไม่ติดกระปุกด้วย เดี๋ยวก็มันจะติดอยู่นะคะ แล้วก็จะมาฟังเสียงจิ้มของเจ้าสลามนี้กันเลยนะคะ มันจะดูเหมือนไข่แข็งนะ แต่ว่าเนื้อมันแน่นเฉยๆนะคะ แล้วก็มาฟังเสียงจิ้มกันเลย นะคะ มันก็จิ้มฟินมากเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไป เราก็จะมาแผ่บางกันเลยค่ะ สลามเปิด นี่แผ่ได้บางมากๆเลยนะคะ ทุกคนคิดว่ามันเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวคะ ถ้าทุกคนได้คำตอบแล้ว อย่าลืมเม้นข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ หรือว่าเม้นใต้คลิปได้เลย อันนี้ก็ยืดมากๆเลยนะ นะคะ เดี๋ยวฝ้ายก็จะมาทำเป็นฟองกันเลยค่ะ แป๊บนึง เราต้องทำแบบแผ่ๆใช่ปะ เราดูมาจากพี่แพรวพลอย แล้วก็ฟุบ ว้าว อุ้ยนิ่มนิ่มนิ่ม อันนี้นะคะของฝ้ายก็เป็นมุกฟู เนื้อแน่น จิ้มฟิน ยืด
เอาไว้
ยื ด มากมากเลยนะคะ โอ้ย หมดลมพอดี เราก็ อย่าลืมกด ไลค์ กด แชร์กด subscribe ให้ช่อง F A M Channel แล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝ้ายก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย